อุ้ย ใจร้าย โอ้โห โอ้โหใหญ่เว้ย โอ้ย
ข้อเดียวแรง
โอ้โหออกคอกไม่มีทางคอกเดียวออกแค่นี้ พี่ว่าข้อแม่งกัดง่ายจัดอะ
โอ้ย สวย แต่ไม่มี
อุ้ย เขานี้อยู่แล้วมันใจร้าย โอ้โห โอ้โหใหญ่เว้ย โอ้โหใหญ่เว้ยอุ้ยใจร้ายกระเด็นแล้วโอ้โหมันใหญ่ โอ้โห โอ้โหมัน เดี๋ยวพี่คีบไปให้ โอ้โหมา โอ้โห ใจร้ายครับ ใจร้าย โอ้ยเสร็จใจร้ายเป็นไงอ่ะ โอ้โห โหแรงดีชิบหาย
เข้าท้องไปนะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันใจเย็น เดี๋ยวร้อนหมดละ
มีห้า
เป็นของเราแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห โดนเข้าไปครับพริ้มใจร้ายสีเหลืองเดี๋ยวพี่จัดการ มือก็ได้สวิงก็ไม่ได้เอามาเวรกรรมชิบหาย
เตรียมเอา
มันไม่เปิดปาก
ระวังคันเดอร์
เรียบร้อยเป็นของเรา
เฮ็ด อุ้ยอุ้ยบีเอ็มคัน
ปลดฟีดปุ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
โอ้ย
เฮ้ยมีห้าว่ะ
ใจร้ายว่ะม่อน โอ้
ยกให้
โดนแล้วครับ ไปดิ กับใจร้ายสีเหลืองนะครับผม
โอ้โห
โอ้ ตัวนี้ป่าแท้ๆนะ สี่นะสี่ฝ่า
ได้
โอ้ย ใจร้ายเอาเรื่อง โหเดี๋ยววัดดูดิกี่เซน โอ้ สุดยอดอะเจ็ดสิบเซนต้องมี
ใช่